ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาในระยะเวลา หนึ่ง ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง เป็นอย่างยิ่งค่ะ ข้าพเจ้า นายปกรณ์ หมีจันทร์ต๊ะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี ภูมิลำเนา หนึ่งสี่เก้าทับหนึ่ง หมู่ สอง บ้านกุงไม้สัก ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนบ้านยาป่าแหน อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประวัติทางการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิชาเอกบรรณรักษศาสตร์ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สาขาบริหารการศึกษา
โรงเรียนบ้านยาป่าแหน ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดำเนินการจัดตั้งขึ้นและอนุมัติให้เปิดการสอน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่หกทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า บ้านยาป่าแหน ตำบลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวนหนึ่งหมู่บ้าน คือหมู่ที่ ห้า บ้านยาป่าแหน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน
การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ปรับปรุงแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดประชุมครู เพื่อร่วมกันพัฒนาหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา บริบทของสถานศึกษา และความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง ภาระงานในการปฏิบัติงานการสอน จำนวน สิบสี่ ชั่วโมง ตามคำสั่งโรงเรียนบ้านยาป่าแหน ที่ ห้าสิบสองทับสองห้าหกเจ็ด ดังนี้ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ในรายวิชาคณิตศาสตร์ จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ในรายวิชาภาษาไทย จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อนวัตกรรมของตัวเอง และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำสื่อ ดี แอล ที วี มาช่วยสอน อีกทั้งยังส่งเสริมให้ครูใช้สื่อและนวัตกรรมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้มีสื่อประกอบการสอน ทั้งสื่อในท้องถิ่นและสื่อเทคโนโลยี นักเรียนได้รับการพัฒนาและการเรียนรู้ ครูมีประสิทธิภาพการสอนและช่วยแก้ปัญหาพื้นฐานของผู้เรียน ทำให้โอกาสในการเรียนของผู้เรียนเท่าเทียมกัน มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้และให้คำปรึกษาชี้แนะแก่คณะครู ข้าพเจ้าได้ศึกษา วิเคราะห์ รายงานประเมินตนเองประจำปี รายงานสรุปโครงการประจำปีที่ผ่านมา เพื่อใช้ในการวางแผน แก้ปัญหา และนำมาพัฒนาต่อไป คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา วางแผน วิเคราะห์ ศึกษา จัดทำโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมที่เสร็จสิ้นแล้ว จำนวน ห้าสิบเก้า กิจกรรม อยู่ในระหว่างการดำเนินการ จำนวน สี่ กิจกรรม จากทั้งหมด หกสิบเก้า กิจกรรม ใน สิบหก โครงการ ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามบทบาทหน้าที่การรับผิดชอบของแต่ละบุคคล จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานของทั้งสี่ฝ่าย มีคำสั่งการปฏิบัติงานที่ระบุบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนพัฒนาตนเองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสนับสนุนให้ครูได้พัฒนา ฝึก อบรม และนำผลจากการพัฒนาไปปรับใช้กับผู้เรียน ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินกิจกรรมตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก ส่งเสริมภาวะการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้คำปรึกษา ชี้แนะ รวมถึงการดำเนินงานปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน โดยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับทุนดังต่อไปนี้ ทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา กสศ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบ ทุน ข้าพเจ้าได้ศึกษาทำความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านยาป่าแหน รวบรวมข้อมูล จัดทำวาระการประชุม บันทึกการประชุม เสนอต่อประธานกรรมการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม
ใช้รูปแบบการบริหารแบบ เอ็ม ที เอ็ม to Great Model M Moral มีศีลธรรม T Teamwork มุ่งมั่นทำงานเป็นทีม M Management มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ
ปรึกษา วางแผนร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน หาแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา รวมถึงคุณภาพผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน และออกแบบนวัตกรรมการศึกษาที่ใช้ในการแก้ปัญหาผู้เรียน องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครั้งที่ หนึ่ง ทับสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้ปกครอง วางแผนและกำหนดมาตรการ การรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ครั้งที่ สอง ทับสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้บริการด้านวิชาการ เช่น ขอใบรับรองผลการเรียน ใบรับรองการเป็นนักเรียน เป็นต้น สร้างความร่วมมือพัฒนาการศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน ร่วมงานเทศกาลประจำปีประเพณีสำคัญของชุมชน
ร่วมมือกับมูลนิธิสุภานิมิต มูลนิธิรักเด็ก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เข้าร่วมกับมูลนิธิใบไม้ เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน อ่าน เขียน เรียนสนุก ของกลุ่มนิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ร่วมงานทอดผ้าป่าวัดแม่ละนา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาวันพ่อแห่งชาติ ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาครูดีสี่อำเภอ ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาตำบลปางมะผ้า
องค์ประกอบที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีส่วนในการสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาร่วมกัน โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามปฏิทินการปฏิบัติการ จัดทำปฏิทินและออกนิเทศการจัดการเรียนการสอน นำสภาพปัญหาหลังบันทึกการจัดการเรียนรู้ มาพูดคุย ปรึกษาหารือ เข้าสู่กระบวนการในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในระหว่างการดำเนินงาน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ปรึกษาทุกท่านค่ะ